iPhone 13 Pro Max สีเขียว ทองสักครึ่งสลึงหนึ่งสลึงก็ได้ สงสัยจะได้ทองอีกแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับออม always AOM นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนเราจะมาแกะกล่องตัก1จากพิมรี่พายกันนะคะ กล่องนี้มูลค่า 500 บาท รหัสว่าตัก1แต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่การตักขึ้นมานะคะ ออมก็เดาเอาแหละว่ามันน่าจะเป็นกล่องสุ่มนั่นแหละนะคะ คือถ้าใครไม่เคยดูคลิปออมอะย้อนกลับไปดูได้นะคะ ออมเคยซื้อกล่องรัก1ที่มูลค่า 10,000 บาทมาแล้ว อันนั้นก็คือแกะของมันมาก กล่องนั้นได้ทองนะทุกคน แต่ว่ากล่องนี้ก็คือซื้อมาแค่กล่องเดียว มันเหมือนการแบบลุ้นๆน่ะนึกออกไหมลุ้นๆ มันไม่ได้แบบว่าจะหวังอะไรมากมาย แต่ก็คืออยากได้ iPhone อยู่ อยากได้ทองอยู่อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมาก เพราะว่าในกล่องอะจากที่เห็นคนอื่นเขาแกะกันมานะ ของน่าจะประมาณแบบ10 ชิ้นเท่านี้ไม่เกิน แล้วก็พูดเผื่อไว้ก่อนละกันว่าจะได้หรือไม่ได้รางวัลใหญ่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันรู้อยู่แล้วเราซื้อเราหวังได้มันเหมือนซื้อหวยอะสำหรับคนที่แบบได้ของมาแล้วแบบไม่ได้รางวัลใหญ่ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยออมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ต้องไปดราม่าก็ได้เพราะว่ากติกาเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าของในเนี้ยมูลค่าจะเกิน500 บาท อันนี้คือกติกาอย่างเดียวของเขาเลยที่เขาบอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว รางวัลใหญ่จะไม่ได้ทุกคนแล้วของข้างในเนี่ยเขาไม่ได้บอกอยู่แล้วอะว่ามันเป็นการตักให้แต่ละคนน่ะนึกออกไหมมันคือกล่องสุ่มนะคะโอเคไม่เสียเวลาเราจะมาแกะกันเลยนะคะก่อนแกะเราต้องทำยังไง iPhone 13 Pro Max สีเขียว ทองสักครึ่งสลึงหนึ่งสลึงก็ได้ โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็น Android หรือว่าอะไรก็ได้มูลค่าสัก 3-4 พันก็ได้ โอเค
เพิ่งจะบอกเขาไปเองว่า 500 บาทเยอะ
ไม่เราไม่ได้ดราม่าถ้าเราไม่ได้ไงแต่มันก็มีคนได้ไง <laughs> ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังแต่เราคาดหวังคนที่ซื้ออะส่วนใหญ่อะมันก็หวังอยู่แล้วไม่งั้นเราเอาเงิน500 บาทไปซื้อของที่เราอยากได้สิถ้าแบบจะไม่ได้ต้องการของสุ่มอะเอาอย่างนี้รางวัลใหญ่อะไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่เอาของกินแล้วได้ไหมเพราะรอบที่แล้วอะที่เล่นรหัสลุ้นรางวัลใหญ่ที่เขาแจกรอบปีอะไรนะที่เป็น555 บาทอะออมได้ทั้งน้ำปลาร้าทั้งวิตามินซีก๋วยจับยวนคือได้แต่ของกินทั้งนั้นเลยพริกทอดอย่างเงี้ยรอบนี้คือถ้วยถังกะละมังหม้อหรือว่ากระติกน้ำอะไรก็ได้ที่เป็นของใช้อะให้มันแบบได้ใช้หน่อย
ไม่กล้ามองเหรอ
ให้กล้ามอง1 2 3น้ำปลาร้าหรือเปล่าไม่ใช่แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะสมพรปากเลยไม่อยากได้อะไรก็จะได้อันนั้นต้องแกะไหมแกะแล้วอย่างแรกเลยก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะคะแต่ว่าตั้งแต่ฉันยกกล่องมาเนี่ยก็คือมันมีน้ำหนักมากรู้สึกว่าน่าจะเป็นกล่อง iPhone <laughs> สรุปก็คือมีแบบเนี้ยมีขวดโอเคต่อไปเอาอย่างนี้ก่อนเลย
3 ขวด
แต่ น้ำปลาร้าแม่อีพิมของแท้ น้ำปลาร้าฉันได้4ขวดแล้วในบ้านตอนนี้และเห็นมีคนดราม่าบอกว่าเนี่ยทำเป็นใส่เม็ดโฟมมาให้เหมือนว่าตักออกมาจากกล่องจริงๆ เอ้าก็เป็น prop อะไม่ได้เหรอ โอเค อย่างที่2ก็คือน้ำปลาร้า2ขวดสมพรปากกูเลยค่ะใบออเดอร์อ่ะไม่ดูแต่รู้ว่ามีอะไรบ้าง กุ้งอะไรวะ <laughs> ดูทรงแล้วคลิปนี้แบบว่า กุ้งอะไรวะน่าจะเอาไว้ใส่กับข้าวมีภาษาไทยอยู่ กุ้งปรุงรสรส spicy ตราหวาจิง กุ้งปรุงรสอ่ะก็คือบอกแล้วว่าถ้าได้เป็นอาหารหรืออุปกรณ์การทำอาหารอะไรเงี้ยออมก็คือให้แม่อย่างเดียวเพราะตัวเองไม่ทำอาหาร
เศร้า เฮ้ย
<laughs> กูว่าแล้วมันหนักที่หนูบอกว่าเนี่ยเธอได้เนี้ย4ขวด4ขวดจริง อันนี้ก็เป็นน้ำซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ต่อไปใกล้แล้ว พิมรี่ไฟเบอร์ก็คือไฟเบอร์รสสตรอเบอรี่โอเค อันนี้โอ๊ตกินได้เนาะต่อไป
หมดแล้วมั้งกล่อง
หมดแล้วเหลืออันเดียวเป็นซองกำมะยี
อ้าว อ้าว
สงสัยจะได้ทองอีกแล้วอ๋ออันที่ว่า50 บาทนั่นแน่เลย
อ๋ออันเล็กๆอะนะ
เป็นหมุดทองแน่เลยเห็นที่คนอื่นเปิดอะถามจริง หมดแล้วจริงๆน่าจะใช่นะเพราะว่าข้างในเหมือนมีดามกระดาษไว้ด้วยอะใช่ คือรางวัลแห่งความสำเร็จมันคืออะไรวะอันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรอะทองเนี้ยก็คือเป็นหมุดทองเล็กๆน้ำหนักทองเนี่ยคือ 0.1 กรัมเราไม่รู้หรอกว่ามูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าเคยมีคนเอาไปถามร้านทองมาแล้วร้านทองไม่รับซื้อนะคะหรือว่าตีมูลค่ามาประมาณ50 บาทอันนี้จากที่ดูคลิปคนอื่นมานะฉันถามจริงๆเธอไหนนะคะดูหน่อย หมดค่ะทุกคนขอรวมมูลค่าแบบหนึ่ง
ซอสปรุงรสฝาเขียว 25 บาท น้ำจิ้มสุกี้ 65 บาท กุ้ง 300 กล่องเนี้ย300 น้ำปลาร้า2ขวด100พิมรี่ไฟเบอร์ 250
โอเค อันนี้ไม่เขียนมูลค่ามาด้วยก็คือคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ที่สุดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นไฟเบอร์เพราะเรากินอยู่แล้ว
ไฟเบอร์เพราะเรากิน
โอเคก็จบไปแล้วนะคะกับการแกะกล่องสุ่มตัก1ของพิมรี่พายนะคะ ได้ของมารวมมูลค่า740 บาทตามที่เขาเขียนมานะ ที่บอกว่าอยากได้ของใช้ก็คือได้ของกินล้วนเลย แล้วก็มีทอง1เม็ดนะคะ โอเคแลกกับเงิน500 บาท ซื้อกล่องสุ่มเล่นสนุกๆนะคะ ถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ย F กล่องสุ่มอะไรมาได้อีกเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ใครได้รางวัลดีๆมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ได้อะไรเห็นคนได้ของเต็มเลย บ๊ายบาย